พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรู้แล้วซึ่งอธิเทพ ทรงทราบซึ่งธรรมทั้งปวง อันทำพระองค์และผู้อื่นให้เป็นผู้ประเสริฐ พระศาสดาทรงทำซึ่งส่วนที่สุดแห่งปัญญาทั้งหลาย แก่พวกที่มีความสงสัยให้กลับรู้ได้ ในอุเทศว่าทรงรู้แล้วซึ่งอธิเทพ ในคำว่าเทพ เทพมีสามจำพวกคือ สมมุติเทพหนึ่ง อุปัติเทพหนึ่ง วิสุทธิเทพหนึ่ง สมมุติเทพเป็นไฉน พระราชาก็ดี พระราชกุมารก็ดี พระเทวีก็ดี ชนเหล่านี้เรียกว่าสมมุติเทพ อุปบัติเทพเป็นไฉน เทวดาชั้นจาตุมมหาราชิกาก็ดี เทวดาชั้นดาวดึงส์ก็ดี และถึง เทวดาที่นับเนื่องในหมู่พรหมก็ดี เทวดาสูงขึ้นไปกว่านั้นก็ดี เทวดาเหล่านี้เรียกว่า อุปัติเทพ วิสุทธิเทพเป็นไฉน พระตถาคต พระอรหันตขีณาสพ และพระปัจเจกพุทธเจ้า ชนเหล่านี้เรียกว่าวิสุทธิเทพ